เหล่าซือลิซ่านะคะจะมาเมื่อไหร่ โอ้ยแอดเองก็ตั้งตารออยู่เหมือนกันนะคะ ตอนแรกเนี่ยก็เห็นว่าจะมาวันนี้นะคะ แต่จนแล้วจนรอดค่ะ ทางรายการนะคะก็ไม่ประกาศอย่างเป็นทางการสักทีค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือค่ะ มีภาพภาพนี้นะคะหลุดออกมาค่ะ เหมือนกับว่ากำหนดนะ เลื่อนเป็นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์แทนนะคะ ซึ่งทาง Official ค่ะ ก็ยังไม่ยืนยันนะคะ แอดเองก็เลยไม่สามารถตอบได้แบบชัดเจนนะคะ คงต้องไปโหลดแอปพลิเคชัน iQIYI เอาไว้นะคะ แล้วก็รอเขาประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะที่หน้าช่อง Official ของ Youth with You เองค่ะ เห็นมีแต่เอารูปนะคะของเหล่าบรรดาเทรนนี่ค่ะ เอามาลงนะคะ แล้วก็เห็นว่าค่ะมีเด็กฝึกนะคะจาก วาย จี ที่เป็น Chinese นะคะ เป็นคนจีนเนี่ยอยู่ประมาณ สองสาม คนนะคะ แหมก็ตาตาดีเชียวค่ะ แอดก็เลยเอารูปมาฝากด้วยนะคะ ก็เท่าที่ทราบค่ะตอนนี้นะคะ น้องลิซ่าก็มีการถ่ายทำรายการ Youth with You เนี่ยยันเช้านะคะ จนถึงตีห้าก็มีค่ะ ก็คิดว่าทางรายการนะคะ ก็คงจะเร่งถ่ายทำกันน่าดูนะคะ ก็ถ้าเดี๋ยวเขามีอะไรคืบหน้าหรือเคลื่อนไหวอะไรที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นนะ แอดก็จะเอามาแจ้งแล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ประมาณนี้ไปก่อนเนาะ ก็กดติดตามช่องเราเอาไว้นะคะ ถ้าเดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวเพิ่มเติมแล้วแอดจะมาเล่าให้ฟังค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า